ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ท่านผู้ชมสงสัยนะครับ แล้วถามเข้ามาว่า ลูกปืนขนาดลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงของเครื่องยนต์อเนกประสงค์ Honda GX หนึ่งหกศูนย์ มี ขนาดเท่าไหร่นะครับ ใช้เบอร์เท่าไหร่นะครับ ก็มาตอบให้แล้วนะครับ คลิปนี้ ลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงทั้งสองตัวนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ใช้ขนาดนะครับ มันมีขนาด เท่ากันนะครับ ใช้ตัวเดียวกันนะครับ มีขนาดเท่ากัน ก็คือ เบอร์ของมันนะครับ เบอร์ หกสองศูนย์ห้า นะครับนี่ฮะ หกสองศูนย์ห้า ขนาดเบอร์ลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ตอบให้แล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ถามเข้ามานะครับ เป็นเบอร์หกสองศูนย์ห้า ทั้งซ้ายและขวานะครับ เบอร์เท่ากันนะครับหกสองศูนย์ห้าเนี่ยนะฮะดูนะครับ หกสองศูนย์ห้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ